สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six Part 33แล้วมาเราช้ารับชมกันเลย โอเคครับเราก็อยู่ด่านชายแดน ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเคครับ ดูก่อนตรงไหนมีกล้องบ้าง
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
หนีเก่ง
Camera activated. Feed up and running.
10 seconds to insertion. 5 seconds left.
Loading new mag.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ยิงได้ ไหมเนี่ย ได้แหละ
Camera feed up and running.
โอเค
New camera feed up and running.
ลืมฉากไปเลย แต่ไปหาตรงมันกล้อง โอเค โอเค เขายิงกล้องเราอ่ะ
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ร้อนร้อน
One Op 4 remaining.
มาสิ แม่ตัวไฟมีประโยชน์ อยู่ชั้นบน
Op 4 eliminated. Mission successful.
เพื่อนเคลียร์ไปแล้วครับ จบ ด่านชายแดนนี้ก็ถามว่าบุกยากไหม ไม่ค่อยยากนะ ด่านนี้ แต่ว่าประตูมันเยอะนี่ นะ ไม่เอาดีกว่า เอานี้เลยครับ นานทีเล่นบ้าง ใส่แว่นด้วย หรือเราเพิ่งสังเกตแว่นวะ น่าจะเพิ่งสังเกตนั่นแหละ
Secure the area. Keep the bombs protected.
เฮ้ย ไม่ได้จะนอน มั่วไปหมดเลย
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
โอเคครับ ตั้งตรงนี้เลย
Down to 10 seconds.
ชอบมากเลยตัวนี้ตะโกน
5 seconds left.
New feed up.
ติดเอาไปครับ
Op 4 has located a bomb.
New feed up.
ติดไว้
Feed up and running.
โอเค แค่นี้พอเลย ชิบหาย วาย ไปไม่ได้ โอ้โอ้โอเค เขาเคลียร์ให้แล้วครับ ทางนี้มาครับ ทางนี้มา
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
อยู่ตรงนี้แหละเขาคงมองไม่เห็นหรอก
Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ชนะ บอกแล้ว กล้องเรามีประโยชน์ ตรวจสอบทุกรอบด้าน ว่าเขาอยู่ไหน 44เท่าครับ 44เท่า เอา5-4ไม่ใช่44เท่าแล้ว ฝั่งเขาน่าจะออกไปคนหนึ่งอ่ะ เห็นแบบ แพ้สองตาติดจะเล่นไปทำไมเอาตาชนะดีกว่าได้เงินเยอะ อะไรงั้น
We need to locate a bomb.
โอเคครับ เปิดกระโดดขึ้นมา เอา กระโดดขึ้น โอเค คะแนนเรา 845
Drone has located a bomb.
โอ้ บอมเขาอยู่ทางนี้จริงด้วย จ้าเอ ตรงนี้อาจจะได้อยู่ครับ
Insertion in 10 seconds.
ตรงนี้ตรงไหนนะ แล้วเราเลือกเกิดตรงไหนเนี่ย
5 seconds to insertion.
แป๊บนึงไง โอเค เลือกเกิดตรงนี้ครับ
Proceed to bomb's location and defuse it.
วิ่งไปก่อนเลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
We need to locate a bomb.
เสียวเสียว รอครับ
You have dropped the defuser.
โอ้โห เอ้า ยิงโดนเลยเนี่ย
The defuser has been recovered.
คิดว่ายิงไม่โดนสิ เราพลาดไปครับ สู้ๆเพื่อน เสร็จไปแล้ว2ครับ คือรวมผมด้วยก็คือแม่ง2 3 3เท่า 3-2 2-2ครับ ยังไงครับ
Must recover the defuser.
อยู่โดนอีกคนนึงปุ๊บเจอยิงแล้วทำไง จะโดน เชือดโดนเชือด
Friendly, last operator standing.
ไปแล้ว
All friendlies have been eliminated.
เขาชนะครับ น่าจะอันตรายแล้วเนี่ย ต้องตัดสินด้วยตานี้ ข้าจะไม่ยอม
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเค ครับ มาเลย รีบหาระเบิด จะรีบจบ เขาอาจจะอยู่ห้องเดิมเราก็ได้เลยแวะมาดูนิดหน่อย แต่ที่แท้ไม่ใช่
Be advised your drone has located a bomb.
เราจะยิง
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds.
4วิครับ เราเอาจริงแล้ว
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
กด F4 ก่อนเลยครับ ยิงแค่นี้ยิงยังไม่โดนเลยแค่ได้ช่วยหน่อย ไม่น่าจะมีใครช่วยช่างเถอะ ไม่ต้องมาช่วยแหละ ไปก็ได้ ปลาโดนอ่ะก็ปลา
Finding our rats.
รอ
Drone going out. Throwing flash.
เต็มหน้า โผล่ไปนี่ยิ่งกว่าเจอโกโก้คัน
Op 4 last stop standing.
ไข่ลวง
You have dropped the defuser. Op 4 eliminated.
ฉากสวย โดนไฟเผาเฮือเฮือเฮือชนะ เราได้ที่3กลางๆนะ แหมดู 3,500 เป๊ะเลย ดูดิจะลุ้นได้ไหม เฮ้ยภารกิจผ่าน โอ้ย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย